เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูสังกะสีที่เขาเอามาทำหลังคานะ เขาจะกดออกมาเป็นแผ่นเลย ทำง่ายมาก ระบบของเขา หลังคานี่ต้องสั่งนะเขาทำตามออเดอร์นะไม่ได้ตั้งตามท้องตลาด เขาทำตามออเดอร์เลย เสร็จแล้วนี่เขาจะใส่อย่างนี้มันจะมีแผ่น เขาเรียกแผ่น PU โฟมนะ กันความร้อนนี่ โรงงานใหญ่มาก นะ ที่สมใจจะสั่งไปทำหลังคาคือแบบนี้นะ จะแบบนี้เลย วันนี้มาสั่งจองไว้แล้ว แต่ของสมใจจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ หลังคาจะเป็นสีน้ำเงิน นี่สวยไหมเพื่อนๆ ข้างล่างจะเป็นสีเงินนะ ข้างล่างจะเป็นสีเงิน นั่นสีเงินนะ คือแผ่น PU โฟมเขาจะมีข้างล่างเป็นสีเงินสีขาวและสีดำ นี่ลูกเขาบอกว่าเอาสีเงินข้างล่างจะเป็นสีเงินไม่ต้องติดฝ้านะ ที่นี่เขาจะมีเหล็กด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหม เหล็ก คือว่ามาสั่งที่นี่เหมือนจะจบเลยแหละ เหล็กแล้วแต่เราจะสั่งเอาขนาดไหนมีเยอะมาก นั่นนะเหล็ก ที่เป็นแท่งๆเป็นรูๆนั่นเหล็กทั้งนั้นเลยนะ เหล็กทั้งนั้นเลยที่ตั้งนั่นสมใจมาที่นี่ที่เดียวรู้เรื่องเลย ก็กลับบ้านแล้วนะกลับบ้านแล้ว ตัวเบาแล้ว ร้านอยู่ใกล้เนี่ยที่ไหนที่ไหนก็ได้แม่นหลุดมันประหยัดค่าใช้จ่าย เยอะเลย ก็กะว่าหลังนี้อาจจะอยู่ได้นาน ลูกเห็บตกก็ไม่รั่วแล้วรำคาญกับลูกเห็บตกรั่ว บ้านหลังคาน้ำรั่วนี่จะไม่ชอบชื้นๆแฉะๆทำได้ก็ทำไปนะอย่าไปสนใจอะไรมาก เงินทองของนอกกายอยู่ให้มีความสุข เขาบอกมันจะกันความร้อนได้ระดับหนึ่งด้วยเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่ว่ากันความร้อนได้ระดับหนึ่ง ว่าไปนะ ก็คิดว่าดีที่สุดแล้วแหละ ไหนๆจะทำแล้วก็เอื้อมให้สุดมือนะเพื่อนๆนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเรามีโอกาสจะได้เปลี่ยนแปลงเราก็ทำให้มันดีที่สุด ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละ เพราะบ้านคือที่อยู่ อาศัย มันทำให้เรามีความสุขได้เพราะบ้านของเรานะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงบ้านสมใจนะ ไลฟ์นี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ